ですが失礼ですが ขออนุญาตนะคะ หรือนึกถึงภาษาไทยคำว่า ขอเสียมารยาทนิดนึงนะ อะไรประมาณเนี้ย อย่างเช่น 失礼ですがお名前は何ですか ขอเสียมารยาทนิดนึงนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย อะไรประมาณเนี้ย ชื่ออะไรคะ อะไรแบบนี้นะคะ เก็ตไหม เก็ตไหม ใครเก็ตขอเสียงหน่อย ใครเก็ตขอหัวใจหรือขออะไรนิดนึง น้องฮามุซัง ราคากี่เยนครับ เซตาอยู่เมืองไทยเนาะ ขายเป็นเงินบาท บาท เป็นบาทนะ บาท เดี๋ยวนะ ขอสำนวนก่อน มันมีคำศัพท์คำว่าบาทอยู่ เน่เน่ これね ถามง่ายๆค่ะทุกคน กี่บาท กี่บาทเจ๊ กี่บาท 何バーツ 何バーツ ถามแค่นี้ก็ได้นะ รู้เรื่องแล้วนะ 何バーツ จะแปลว่ากี่บาทหรอ สั้นๆ เขาไม่ให้พูดราคาในนี้อะ เดี๋ยวคลิปมันจะปลิว สีใบแดงค่ะ สีใบแดง ราคาตามตัว